ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่เท่ากับได้
ทำบุญ
ช่วยเหลือสังคม
ก็เท่ากับทำบุญ ขอให้ทุกคนจงมี
ใจบุญ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกงี้ครับว่าอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาเป็นบุคคลที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ แล้วก็ตัวท่านเองนั้นสั่งสมบุญบารมี ตลอดเวลา ขณะที่ต้องบอกว่ามีลมหายใจ ทำหลายเรื่องหลายราวผมเองก็ติดตามท่านอยู่ แต่ว่ามี น้องคนหนึ่ง ที่ว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิแล้วก็ เป็นคนติดตามอาจารย์ตลอดทำทุกเรื่อง ตั้งแต่ขับรถ นะพาอาจารย์ไปนู่นไปนี่ รู้หมดอะอาจารย์ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ทำอย่างไร วันนี้อาจารย์เอก จะมาเล่าบุญใหญ่ ที่ติดตามแล้วไปดูไปร่วมไปเห็นไปรู้ว่าอาจารย์ทำนะฮะหนึ่งสองสามสี่ จริงๆมีมากกว่านี้แต่เราเลือกสิ่งใหญ่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมเนี่ยมาเสนอแนะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะได้ดูกันอาจารย์เอกครับลองเล่าเลยครับติดตามอาจารย์ <laughs> มาตลอดเหมือนลูกบุญธรรมเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
ใช่ไหม
ก็อยู่กับอาจารย์ตั้งแต่ตอนอายุสิบเก้าปีครับจบแค่มสามก็มาเป็นลูกจ้างนะครับตั้งแต่แรกเลยไม่มีเงินก็มาติดตามอาจารย์มาคอยขับรถให้ ยกกระเป๋าเสิร์ฟน้ำขับรถอาจารย์ให้ทำอะไรก็ติดตามไป
อืม
เป็นคนรับใช้นั่นแหละ
อ่า
ครับผมแล้วก็ตั้งแต่อยู่กับอาจารย์ตั้งแต่เด็กเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นอยู่ตลอดก็คืออาจารย์ทำเพื่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนทุนการศึกษาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ากี่ครั้งแต่แจกทุกปีและแจกอยู่ตลอดตั้งแต่สมัยอาจารย์ยังไม่เขียนยันเลยนะตั้งแต่ผมยังเด็กๆที่ผมมาอยู่กับอาจารย์และจำได้คือมีงานพวกเนี้ยให้เราทำอยู่ตลอดเราก็ได้มีโอกาสติดตามอาจารย์ไปก็ไปช่วยเหลืออาจารย์ตลอดเวลาอาจารย์ให้ทำอะไรเราก็ได้ได้ไปด้วยตลอด
เนาะ
ที่ที่จำความได้ตั้งแต่แรกเลยก่อนเขียนยัน แล้วพออาจารย์เริ่มเขียนยันเนี่ย ก็มีคนติดต่อมาหาอาจารย์เยอะเหมือนกันนะครับแต่อาจารย์ก็ ก็ทำเท่าที่อาจารย์ทำไหว อาจารย์ก็ทำไม่ว่าจะเป็น สร้างวิหารวัดสันติ ที่สระบุรีหนองแคนะฮะอันนั้นก็อาจารย์สร้างด้วยตัวเองเลยทั้งหมดเลยสร้างเสร็จเรียบร้อยถัดมาจากนั้นก็จะเป็นร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมาน
โอเค
รัตนารามก็น่าจะเคยเห็นผ่านสื่อกัน
ที่ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราถัดมา
ไปด้วยพี่คำรณไปด้วย
อ่า
พี่คำรณไปด้วยไปด้วยโหงานนั้นคนเยอะมากแล้วก็โรงพยาบาลก็ยิ่งใหญ่มากเลยก็ได้ร่วมสร้างก็เป็นบุญใหญ่นะฮะถัดมาเลยก็จะเป็นสร้างเจดีย์ชเวดากอง
ไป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  ชเวดากอง
พี่คำรณก็ไป
อ๋อ เชียงใหม่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
อำเภอพร้าวอำเภอพร้าว
อำเภอพร้าวครับ
วัดวัดอะไรเอ่ยจำได้ไหม
วัดพระธาตุ
วัดพระธาตุ
ดอยเวียงชัยมงคล
อ่าดอยเวียงชัยมงคลนะอาจารย์ก็ก็สร้างแล้วก็
สวย
ก็ถวายอันนั้นผมว่ารู้สึกว่าแบบโอ้
สวย
สีทอง
เป็น
สีทองเลยสวย
เป็นบุญใหญ่แล้วนะเพราะว่าเดินทางไปกับอาจารย์แล้วก็แบบคนแถวนั้นก็มาร่วมงานด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กว่าสร้างสร้างโบสถ์สร้างวิหารเป็นบุญใหญ่
อืม
เราได้อยู่กับอาจารย์เราก็ได้เกาะบุญไปด้วยก็ รู้สึกอิ่มอิ่มบุญอิ่มใจแล้ว
ครับ
ก็สุดท้ายเลยที่เป็นงานใหญ่สุดเลยเนี่ยที่เราได้ทำกันเนี่ยอาจารย์สร้างเนี่ยก็คือโบสถ์ วัดคำชะโนด ที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งสายพญานาค ที่ทุกคนต้องไปทั้งประเทศต้องไปที่หนองคายอยู่แล้วอาจารย์ก็สร้างแล้วก็ถวายให้วัดยกให้เป็นของวัดเลยอันนี้เป็นบุญใหญ่ที่แบบคนมาร่วมงานหลายพันคนวันนั้นอ่ะ ครับแล้วก็เป็นข่าวใหญ่เลยซึ่งทั้งหมดนี้ที่พูดมาเล่าวันนี้จริงๆไม่หมด อันนี้เอาแค่หลักๆที่ผมพอจะนึกแล้วก็เป็นงานใหญ่ใช่ครับ
โดยสรุป
ครับ
เอ่อคนที่พบที่เจอได้ร่วมแล้วก็ได้เห็น โดยเฉพาะในจำได้ว่าในช่วงโควิดเนาะ
ครับ
อืม
อาจารย์ออกจากพื้นที่ไปแจกข้างนอกใช่ไหมฮะก็ตามกันไปนะ
กี่ครั้งนะตอนนั้นแจกกี่ครั้งนะสิบหกสิบเจ็ดครั้ง
โอ้ สิบหกสิบเจ็ดครั้งครับก็
อ่า
รวมลูกศิษย์ช่วยกันซื้อแมสซื้อแอลกอฮอล์ซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่ที่จำเป็นต่อคนที่แบบเขาเดือดร้อนแล้วต้องใช้จริงๆตอนนั้น
ครั้งหนึ่งเป็นพันครอบครัวนะ
ใช่ครับ
แจกไป สิบหกครั้งมั้งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ครั้งที่สิบเจ็ดที่แจกที่หน้าสำนัก
มาแจกที่สำนักงานนี้เลย
สามพัน
ใช่
แปดร้อยครอบครัว
ใช่
แต่อาจารย์ประทับใจ การแจกครั้งหนึ่งที่เราเอามันมาแจกจำได้ไหม
กองท่วม
สี่หมื่น
มันเทศ
ห้าพัน
มันเทศ
สี่หมื่นห้าพันกิโล แล้วก็แจกแมสไปประมาณสี่พันกล่อง
เยอะเยอะมากเลย
แจกงานนั้นพี่พี่คำลงก็มานะ
อ่าใช่ใช่
ครับ
มาก็ ร่วมทำไปจริงๆก็คืออาจารย์เนี่ยได้ได้วิชาการเขียนยันมาเนี่ยคือเหมือนได้มาฟรี เวลาเราเราเขียนแล้วมันมีคนได้ไปแล้ว เขาได้อย่างที่เขาตั้งใจ เราก็เลยอยากเอาเงินส่วนหนึ่งที่เราได้เนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ไปทำบุญให้กับเขา เพราะฉะนั้นเราจึงได้สร้างจริงๆมีสร้างพระด้วยนะ สร้างพระถวายวัดก็หลายองค์สร้าง เจดีย์ชเวดากองสร้างวิหาร ที่วัดสันติวิหารเขาเรียกว่าวิหารพระเหนือพรหมพระจะอยู่ข้างบนเป็นพระพุทธชินราชองค์ใหญ่แต่ว่าขึ้นมาอยู่บนแล้วองค์เล็กนิดเดียวเอง
ใช่
แล้วก็มาได้สร้างโบสถ์เนี่ยก็ตามคำโบราณบอกว่า เราเกิดมาชาติหนึ่งได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารนี่เราได้สร้างเจดีย์ได้สร้างพระด้วยได้แจกทานเอาของช่วงที่คนเดือดร้อนจริงๆช่วงโควิดจริงๆเนี่ยวันนี้เราได้พูดคุยกันเนี่ย สามคนเราเนี่ย
ครับ
ไปไปด้วยกันค่อนข้างเยอะเกือบทุกงานเนาะ
ครับ
ไปเกือบทุกที่เลย
อ่าใช่ใช่
เกือบทุกที่นะ
ได้ร่วมบุญด้วย
อ่า
เออก็ได้เห็นว่าเออมันที่คำชะโนดเราก็ยังไปแจกไอ้นั้นก็พันครอบครัว
ครับ
เนาะ
แต่แต่โบสถ์รู้สึกว่า
ตอนตอนเอาพระเข้าโบสถ์
ก่อน กว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยมันมีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะนะอาจารย์
ธรรมดาบุญใหญ่
อ๋อ
บุญใหญ่ต้องมีอะไรบ้างมีมารบ้างอะไรบ้างก็ก็เราเราใจเย็นเราไม่รีบที่จะ เรียกไม่รีบร้อนที่จะให้โบสถ์เสร็จ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆสุดท้ายก็เสร็จด้วยด้วยความตั้งใจจริงปรารถนาดีจริงๆของพวกเรา มันก็เสร็จแล้วก็เสร็จแบบดีด้วยสวยด้วยงามด้วยแล้วทุกคนก็อนุโมทนาสาธุกับเราทุกคนที่ไปในงานก็รู้สึก ยินดีหมดเลยเออเราก็มีความสุขอย่างพี่พี่คำรณก็มีความสุขเห็นแล้ว
ครับคุณพ่อคุณแม่อาจารย์ก็ไปหมด
เนาะ
ครบเลย
ไปหมด
อ่าพี่
ลูกศิษย์ลูก
คุณพ่อคุณแม่
น้อง
หาดารา
ไป
อ่า
คนดังก็ไปไปร่วมไปร่วมบุญกันหมดเลยครับ
ไปหมดไปในงานหมด happy
เนาะ
นะชาตินี้ถือว่า
อ่า
สมบูรณ์แล้ว
<laughs>
<laughs> ตายตาหลับ <laughs>
อ่าแต่ แต่ว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ผมว่าอาจารย์ยังไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอก เมื่อมีช่องมีช่วงหรือว่ามีจังหวะเนี่ยผมว่าอาจารย์ต้องทำอีก แต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์ใช่ไหมฮะ
ไม่ก็ทำไปเรื่อยๆไม่ไม่รีบไม่ร้อนอะไรตอนทุกวันนี้ก็มี ทั้งวัดต่างๆแล้วก็มูลนิธิต่างๆขอมาโรงเรียนต่างๆขอมาก็ อันไหนดูว่ามัน น่าให้ก็ให้ เพราะว่าเราให้ทั้งหมดไม่ไหว เพราะเราไม่ใช่มูลนิธิเราไม่ใช่ ยู เอ็น นะเราไม่มีคนบริจาคเราอาจารย์ได้เงินจากการเขียนยันต์จริงๆแล้วก็แบ่งปันกันไป
ครับ
ค่อยๆทำ เราไม่สามารถช่วยให้คนทั้งโลก อยู่ดีมีสุขได้แต่เราเราช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้ ให้เรามีความสุขก่อน และคนรอบข้างเรามีความสุข นี่ถือว่าเป็นบุญละ
ผู้ให้เนาะ
นะเราเป็นผู้ให้
มีความสุขมากกว่าผู้รับอีก
happy เขาก็
อ่า
happy เราก็ happy ทุกคนที่ร่วมบุญมาในการเขียนยันต์วัตถุมงคลต่างๆก็ได้บุญร่วมกัน
ครับ
นะเต็มใจกันหมด
ก็ นี่คือสิ่งดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในช่วง ชีวิตของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาท่านทำแต่สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นการช่วยช่วยสังคมช่วยได้เท่าที่จะช่วยแล้วก็เต็มใจช่วย คือถ้าทุกท่านทุกคนหรือว่าทุกฝ่ายเนี่ยนะฮะยึดหลักแนวเนี้ยคือช่วยคนที่เขาไม่มีช่วยคนที่เขากำลังเดือดร้อนได้เนี่ยผมว่าสังคมไทยเราจะร่มเย็นมากกว่านี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ก็ช่วยกันไป
เนาะแล้ว
ช่วยกันไป
แล้วก็ จะไม่ใจร้อนนะอาจารย์นะ
ช่วยไปเรื่อยๆอย่าไปเร่งร้อน
ให้ใจเย็นลง
ใจ
เพราะอากาศมันร้อนเราก็ต้องใจเย็นๆลง
ใจรุ่มๆหน่อย
<laughs> อยากให้คนไทยเราใจเย็น
เออ
เราช่วยเขาแล้วเราก็ไม่เดือดร้อน
เออ อ่าเออ
happy
นะ
ก็ช่วยไปได้เรื่อย
ครับ
ครับ
มามะแม่คนละมาร่วมทำบุญกับพี่ ไปวัดก็ดีไปที่นี่ก็ดีเหมือนกัน เห็นคน ตกทุกข์ได้ยากเจ็บพัน มาช่วยทำบุญกันแล้วใจฉันจะสุขใจ ทำบุญย่อมได้
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง